ครับตัวกระป๋องนะครับ ตัวกระป๋องที่เราทำการวัดเนี่ย เราวัดค่า F0 ด้วยนะแต่ว่า ในส่วนของแลบวันนี้เนี่ย เราก็จะมาแสดงสาธิตวิธีการวัด มิติต่างๆของตะเข็บกระป๋องเนาะ ซึ่งเราจะเห็นว่าเวลาเขาวัดเนี่ย ในการวัดเขาจะวัดโดยที่ว่าเขาจะมีการ marking ว่า ให้ตำแหน่งที่ต้องการวัดเนี่ยทำมุม แต่ละจุดเนี่ยมุมที่1ที่2ที่3เนี่ยอยู่ห่างกัน120องศาพอดี แล้วค่าที่วัดเนี่ยทั้งได้ทั้งหมดทุกค่าเนี่ย เราก็จะทำการเฉลี่ย เราก็จะได้ค่าต่างๆของตะเข็บกระป๋อง ซึ่งเราจะใช้กล้องในการวัดนะครับ เครื่องตัวนี้นะครับ เครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง ที่เป็นตัวตัดตะเข็บกระป๋อง ซึ่งถ้าเกิดเราวัดด้วยมือเนี่ย เราก็จะต้องทำการต่อย ตัดมันแล้วก็ต่อยแล้วก็เอาคีมม้วนออกมานะครับ แต่ว่าเราก็จะมีเครื่องที่มันใช้สะดวกก็คือเครื่องตัวนี้ เราก็จะตัดเสร็จปุ๊บเราก็จะเอาแปรงเนี่ย เคาะมันลงไปนะครับเดี๋ยวจะตัดที่ดูเคาะลงไปให้มีลักษณะหน้าตาแบบนี้ แล้วก็จะเอาไปวัดที่เครื่องนะครับ เพราะฉะนั้นประเดี๋ยวผมจะใช้กระป๋องตัวอย่างสักอันหนึ่งนะครับ มาร์กมันไว้ที่ประมาณ 120 องศาพอดี นะเอาเป็นด้านนี้แล้วกัน ประมาณ จริงๆแล้ว เราควรจะมีเครื่องวัดมุมเนาะถ้าเราทำการศึกษาจริงๆเนี่ยแต่ว่าอันนี้โดยประมาณ สมมุติว่าโดยประมาณอย่างนี้ นะ เราก็วัดที่3ตำแหน่ง นะครับ ก็เปิดนะครับเปิดเครื่องตัดแล้วก็กดเข้าไปเนาะ1ครั้ง ระวังมือด้วยนะครับตอนทำการตัด2ครั้ง3ครั้งนะครับ แล้วก็จะต่อยเข้าไป นะเราก็จะได้อันนี้มาก็เดี๋ยวเราจะไปดูที่วัดกันเลยครับ